อีกหนึ่งความน่าสนใจของละครสายรักสายเลือดนะคะสำหรับการปรากฏตัวของนายอู่ซึ่งเป็นการกลับมารับงานละครในรอบหลายปีของแบงค์ ปวริศนักแสดงมากฝีมือสายภาพยนตร์ เรื่องนี้ต้องขยี้พี่แบงค์ถึงการกลับมาเล่นละครที่แม้จะเป็นแนวที่ถนัด แต่ตอนแรกก็ยังตื่นเต้นค่ะ
ก็จะเป็นแนว Drama Action ครับผมครับเพราะส่วนใหญ่เอ่อจะ หนังซะส่วนใหญ่ก็จะเป็น Drama Action ละครส่วนใหญ่ไม่ได้ลงนานแล้วนะฮะแล้วก็แบบเหมือนกับของแม่หนูเนี่ยคือหลายปีมากเป็นสิบสิบปีแล้วอย่างเงี้ยฮะก็ได้มาเรื่องนี้ครับผม
นานๆทีจะเห็นพี่แบงค์รับละครเรื่องนี้อะไรทำให้ตัดสินใจรับละครคะ
ครับ เรื่องนี้เหรอครับก็เอ่อดีใจมากก็ทางผู้จัดทางทั้งทั้งทางพี่ต้นโทรมานะครับบอกว่าเออเรื่องนี้น่าจะ character ใช่ใช่ครับว่า
สายตรงเลยเหรอคะ
character น่าจะตรงเพราะว่าผมไม่ได้ไม่เล่นละครนานแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอออันเนี้ยมันมี action ด้วยแล้วก็แบบมี Drama ด้วยก็เลยแบบเออตรงเพราะผมก็ชอบแนวนี้อะไรเงี้ยครับ
เป็นทางเรา
ครับผมครับ
การได้กลับมาเล่นละครอีกครั้งมัน ให้ความรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับการ
ก็รู้สึกดีใจครับแต่ว่าพูดถึงก็ ตอนมาคิวแรกๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้สัมผัสกับละครไทยนานแล้วและยิ่งยิ่งแบบว่าผมไปอยู่ไปทำหนังจีนมาเยอะไงแล้วแบบว่าไม่ได้เจอไม่เจอกับนักแสดงไทยด้วยทีมงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนักแสดงก็อาจจะน้องๆด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า มันไม่ได้สัมผัสนาน <laughs> แต่ก็ยังดีที่แบบว่าเออน้องๆน่ารักทุกคนแล้วก็ได้เจอแบบพวกเพื่อนพี่น้อง รุ่นรุ่นเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยรุ่นรุ่นพี่ที่แบบเคยสัมผัสเคยทำงานด้วยกันเงี้ยก็โอเคครับผม จริงๆก็อืม พูดถึงนี้สำหรับเรื่องนี้ก็ Drama เยอะเหมือนกัน Drama จ๋าเหมือนกันครับผม Drama ครอบครัวซะส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกับเป็นปมที่เราเรา เราไม่เข้าใจลูกเมียไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้วเราก็รักครอบครัวคือรักทั้งลูกทั้งเมียแหละแต่ว่ามันด้วยเหตุที่แบบ มันจะต้องพลัดพรากอะไรเงี้ยครับผมครับถือว่า Drama เยอะเยอะกว่าผมว่าจริงๆแล้ว Drama เยอะกว่า Action ด้วยอืมเพราะส่วนใหญ่จะ Action เยอะกว่าเท่าที่ผ่านมา
ปกติต้องต้องเห็นมียิงปงยิง
ครับ ครับอันนี้มียิงน้อยมากเลยอยากยิงอยากยิงเยอะกว่านี้ <laughs> ยิงเยอะกว่านี้ครับผมครับ
จับปืนน้อยดีแล้วค่ะ เพราะถ้าเจ้าของบทบาทมือปืนในตำนานอย่างพี่แบงค์จับปืนเยอะ งานนี้คุณใหญ่มีเหนื่อยค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้ กับสายฝนชีช้าง